สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ แม่ลูกอ่อนรีวิวนะคะ ก็จะมาขอรีวิวนะคะ เกี่ยวกับชุดปั้มนมแบบโยกนะคะ ของ เนเจอร์ รุ่น เอ็ม เอ็น สาม นะคะ มาตอบคำถามของคุณแม่หลายๆท่านนะคะ ที่ ที่ถามเข้ามาว่า ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะคะ ใช้แล้วเจ็บเต้านมหรือเปล่า หรือว่าปั๊มแล้วเกลี้ยงเต้าไหมนะคะ ก็ส่วนตัวแล้วก็ปั๊มแล้วเกลี้ยงเต้านะคะ แล้วก็ แล้วก็ไม่เจ็บนมนะคะ เพราะว่ามันเป็นซิลิโคนนะคะ ตรงนี้นะคะมันจะเป็นซิลิโคนนะ เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพ เดี๋ยวเราจะให้ดูของจริงนะคะ ซึ่งตัวนี้คุณแม่ก็ใช้เหมือนกัน ก็ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อของ เนเจอร์ชุดปั้มนมแบบโยกของรุ่น เอ็ม เอ็น สาม เนี่ยเหมาะกับใครนะคะ ก็จะเหมาะกับคุณแม่ที่ปั้มนมไปด้วยข้างหนึ่ง แล้วก็ให้นมไปด้วยข้างหนึ่งนะคะ อันนี้เหมาะเหมาะมากนะคะ แล้วก็เหมาะกับคุณแม่ที่กลัวว่าจะใช้เครื่องปั้มนมไฟฟ้า แล้ว กลัวเต้านมระบม กลัวเต้านม จะเจ็บ อันนี้ก็จะเหมาะสมกับคุณแม่ที่กำลังมองหาเครื่องปั้มนมแบบ คันโยกอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะมาก ค่ะ ก็ เราก็จะมาให้ดูของจริงนะคะ คุณแม่ นี่เป็น นี่เป็นแบบ ของจริงนะคะ คุณแม่ ก็จะ ก็จะมีขนาดแบบนี้นะคะ นี่คือขนาดจริงนะคะ ก็เป็นแบบคันโยกแบบนี้นะคะ นี่ ตรงข้างหน้าก็จะเป็น เป็นกรวยซิลิโคนนะคะ นุ่มมาก เหมือนซิลิโคนอะ ซิลิโคนที่ ที่เราใช้ทั่วไปนะคะ นี่ ใช้แล้วไม่เจ็บเต้านมแน่นอน นะคะ มันเป็นสุญญากาศนะ ก็ คุณแม่อาจจะใช้ ผ้าประคบน้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ ประคบเต้านม แล้วเราก็ ปั้มนม ปั้มนมต่อได้เลยนะคะ มันก็จะช่วยดูดเต้านมอย่างดีนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหม เราให้ดูของจริงเลยนะคะ คุณแม่ เขาก็จะแถม เป็นจุกนม จุกนมแบบนี้นะคะ เขาจะแถมมาให้เราสามจุก แถมขวดมาให้ขวดหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็จุกนมเล็กๆแบบนี้นะคะ สามจุก เนี่ยจุกนมแบบนี้สามจุกนะคะคุณแม่ แล้วก็แถมถุงเก็บน้ำนมแปดออนซ์ให้สิบถุงนะคะ อะไรก็จะมีวาล์ว มีฝาเกลียว มีฝาครอบนะคะ แล้วก็ มีแผ่นปิดนะคะ แล้วก็จะ อยู่ในนี้นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นของที่ ส่วนตัวแล้วคุณแม่ใช้อยู่นะคะ ก็เลยอาจจะไม่ครบนะคะคุณแม่ แล้วก็จะมีหนังสือคู่มือการใช้งานนะคะ ถ้าคุณแม่เนี่ยมีข้อสงสัย เกี่ยวกับ ยี่ห้อนี้ก็สามารถ ที่จะ ที่จะ มา มาเม้น ถามคำถามได้นะคะ แล้วหนังสือคู่มือนี้นะคะ เราก็ ก็จะมี ก็จะมีการบอก อการประกอบอะไหล่ อย่างละเอียดเลยนะคะคุณแม่ ก็คุณแม่ก็สามารถที่จะเอาไปศึกษาได้ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยที่ซื้อที่ซื้อมานะคะคุณแม่ มันจะประกอบยากอยู่ตรงอยู่ตรงโซนนี้นะคะ เนี่ยโซนเนี้ยมันก็ มันก็จะประกอบยากหน่อยเพราะว่า มัน มันจะ มันจะ มันจะติดอยู่ตรงเนี้ย ก็คือมันจะเข้ายากอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้นะคะคุณแม่ ก็บางคนก็อาจจะประกอบง่ายนะ บางคนก็จะอาจจะประกอบยาก ก็แล้วแต่ แล้วแต่คนนะคะคุณแม่ก็ เราก็ไม่ว่ากันเนาะ ค่ะ ก็ วันนี้เราก็เอาของจริงมาให้ดูนะคะคุณแม่ นี่ เป็น เป็น อ่า ยี่ห้อเนเจอร์ ชุด เอ็ม เอ็น สาม นะคะ รุ่น เอ็ม เอ็น สาม คุณแม่หาซื้ออยู่ตามห้างร้านทั่วไปได้นะคะ หรือจะซื้ออยู่ที่ ออนไลน์ก็ได้ จะเป็น Shopee เป็น Lazada ก็ได้ค่ะ ก็ราคาย่อมเยานะคะ คุณแม่อยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาท สามร้อยห้าสิบ บาท หรือ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็แล้วแต่แต่ละร้านนะคะคุณแม่ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้